เออ ใช่ครับผมไม่ได้มีแบบอยู่ดีผม stream ปุ๊บปังคนดู3,000 4,000 5,000 6,000 7,000ไม่ใช่นะครับ ผมเริ่มจาก PS ก่อนวันแรกที่ผม stream คือ ตอนนั้นคนดูประมาณ60ประมาณ60คน
ดีค้าบพี่เลิฟ15เดือนละไวจัด
ตอนตี 5ถึง8 โมงเช้า ผม stream แค่นั้น3 ชั่วโมงตี 5ถึง8 โมงเช้า แค่นั้นเลย แล้วผมก็ เปลี่ยนเวลาเป็น6 โมง แล้วก็7 โมง8 โมง9 โมง10 โมง11 โมงเที่ยงบ่าย 1บ่าย 2บ่าย 3บ่าย 4บ่าย 5แล้วก็6 โมงคือเวลาสุดท้าย ผมใช้3 ปีนะ เอ้ย2 ปีกว่าๆใกล้3 ปีละประมาณ2 ปีกว่าๆอืม อี แต่ผมอะมีเส้นทางลัดเพราะว่าผมอยู่กับพีเอสอย่างแรก อันนี้คือทางลัดที่ผมแบบพูดได้เต็มปากเลยว่าพีเอสเป็นคนดันผมให้มีชื่อเสียงอันนี้ผมยอมรับ
เปิด
ครับ
ผมต้องถามพี่โชค ดูพี่ พี่ดูพี่
ใช่พี่ใช่ไม่น่าเกี่ยวไม่น่าเกี่ยว
ครับ
บ้านจ้างหลังละ7,000นี่คือโอเคใช่ไหมพี่
ได้ครับได้7,000ได้ครับ ไม่น่าเกลียดเราไม่ต้องเสียเวลาด้วย
ตั้งแต่ stream มาทำความฝัน
เราได้ของหมดเลยนะ7,000อ่ะ
ความฝันถ้าไม่ใช่สิ่งของคือ ตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยหมดแล้วครับเพราะว่าแม่ผมก็ต้องทำงานแม่ผมไม่ติดหนี้ละ แม่ผมอยู่บ้านเฉยๆได้ละ คอยทำกับข้าวให้ผมกินทุกวันก็พอ
อ๋อแฟนขออาหารหน่อยดิ
ผมเลี้ยงแม่ได้ อันนี้คือจบละ
โชคมีอาหารวะ
ผมเพิ่งปลดหนี้ไปเมื่อเดือนก่อนมั้งหรือว่าเดือนนี้นี่แหละน่าเดือนนี้นะเออเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้ อันนี้ไม่เคยบอกใครเลยนะเนี่ย
เขาบอกว่าสัก
ถ้าคุณมองไม่เห็นภาพชีวิตผมนะผมจะเปรียบเทียบให้ฟังอะไรผมขับรถพาเปรียบเทียบอะ ชีวิตผมนะ แล้วไม่ได้เปรียบเทียบ ของคนอื่นนะนี่ของตัวผมเองนะอันนี้ส่วนตัวนะครับ ไม่ได้แบบเปรียบเทียบกับใครนะนี่ในชีวิตผมเองนะ อันนี้ผมให้ดูภาพ ที่ผมไม่เล่าแล้วกันผมจะให้ดูภาพว่าผมอยู่ยังไงมา ถ้าเปรียบเทียบกับในเมืองนะน่าจะเป็น โซน อืไม่ใช่สลัมหรือว่าไม่ใช่แบบไม่ใช่พื้นที่แบบสีแดงขนาดนั้น แต่ก็คือลำบาก ลำบากเลยดีกว่า หาทำเลแป๊บนึง น่าจะเป็นโซนเอ้ยโซนนั่นเดี๋ยว มันอยู่ตรงไหนวะ ผมเคยนอนโรงพยาบาล แล้ววันนี้ผมนอนบ้าน แค่นี้พอจบ คุณอะแล้วแบบไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าคุณแบบมองดีๆว่าผมพูดไปคืออะไรอ่ะถ้าคุณลองแบบลองตีความหมายอ่ะ ไม่ได้แบบไม่ได้นอนโรงพยาบาลเพราะป่วยหรือว่าอะไรนะไม่คือไม่มีที่นอนครับ คือชีวิตผมเนี่ยตอนเด็กก็ไม่มีที่นอนครับไม่มีบ้านไม่มีตังค์เช่าบ้านไม่มีตังค์ซื้อข้าว แค่นี้เลย แล้วผมก็แบบเพิ่งวันนี้ผมเพิ่งแบบผมเพิ่งรู้เรื่องแบบ โอ้โห
อย่าเล่าดิปืนเนี่ยพี่กำลังจะขึ้นด้วย
แบบ ผมได้ยินแบบประโยคนะผมแทบร้องอ่ะไอ้เหี้ยแบบ เกือบร้องอ่ะแบบเซ็งแบบโอ้โหถ้าแบบ
อ่าฮะตีเท่าไหร่
ปืนเอสผมเกือบ 200 ที
ถ้าวันนั้นเขาทำอย่างนั้นจริงแล้วแบบกูจะอยู่ไงวะอะไรเงี้ย ผมไม่ใช่คนรวยครับบ้านผมไม่มีฐานะเลยครับเรียกได้ว่าแบบจนเลยครับไม่อายด้วย ก็จนเลยแบบติดลบด้วยครับ ไม่ได้จนธรรมดาติดลบด้วยครับ
ไอ้แป๊บซี่อยู่ไหนวะนะ
อืม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่เหรอ
เอ้ย
แต่ บอกห้าผมก็คุ้มอยู่น่ะแต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มมาก
ไอ้แป๊บซี่เช็คชื่อ
ครับครับผม
ถ้าได้
แล้วส่งมาด้วยนะใครไม่มา
พี่ก็พอใจแล้ว
ชื่อครับน้าผู้ใหญ่ ไปเลยครับ
50,000เนี่ย
เปิดโพยแป๊บนึง
ขอแค่ S
เนี่ยที่ airdrop บอกไปเลยใครกลับ airdrop ก่อนไม่เช็คชื่อแป๊บซี่พูดไปเลยแป๊บ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้แป๊บพูดไปเลยแป๊บ
อันนี้แค่พูดเรื่องแบบเรื่องเดียวนะ
งั้นเดี๋ยวเช็คชื่อที่ airdrop นะครับใครกลับก่อนไม่เช็คชื่อนะครับ
ได้ครับผม
จริงครับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านกู
เล่าแล้วเดี๋ยวผมร้องไห้เองอะดิไม่อยากเล่าอะ ไม่อยากเสียน้ำตาให้ใคร โทษทีนะ
เอาเฮ้ยเอาต่อยโดนพี่ผมนะ
แม่กับพ่อผมเสียไปตั้งแต่เด็กโอ้เสียใจด้วยนะครับ ชีวิตผมยังไม่เคยเจอหน้าพ่อเลย
ดูพี่ร้อยหลังนี่คนไม่เกินกี่วันพี่แบบว่าแบบชัวร์ rate สุดเลยพี่
สวัสดีครับ
จาน
ว่าไง
งัดบ้านถ้างัดจริงๆร้อยหลังอะกี่วัน
แบบชัวร์ๆแบบชัวร์
2 วัน
โอ้โหวันละ
2 วัน
อันนี้คือเกณฑ์
แป๊บเดียว
อันนี้เกณฑ์เหนือมนุษย์
ตายเลยนะ
ยูเป็นคนทักมามั่งปะ
ยังเลยพี่ พี่ขายแพง
5 วันนี่เยอะไปไหมพี่
ฮะ
5 วันเยอะมากเลยนะไป
5 วันร้อยหลังแบบชัวร์
ก็ไม่เยอะนะ
ให้มันออก
ก็วันละ25 หลัง
ผมเปิดไป900,000แล้วกัน
ผมยังไม่เคยเรียกใครว่าพ่อเลยนะในชีวิตเนี้ยไม่เคยเรียกใครว่าพ่อเลย
6 วันถ้า6 วันนะพี่6 วันร้อยหลัง
เอาไว้อยู่ทำไมรีบอ่ะ ต้องมารีบร้อนอะไรขนาดนั้นก็ให้มันงัดไปเถอะ
ทิศหนึ่งไปพี่7 วัน <laughs> ตีกันได้ไหมพอดี
ไอคนนั้นนอนตีพุงละ
จะบอกไปว่าบอกว่าสักไอ้สัก3-4 วัน อันให้มัน5 วัน
กี่คนแล้ววะทักอะอ้าวไปไหนแล้ววะ
ไม่พี่นี่พี่ลุงให้ไอ้แป๊บเช็คพี่ผมก็เลยให้แป๊บเช็ค เดี๋ยวผมคอยติ๊กเอาว่าใครต้องจ่ายตังค์
หลังละ7,000ก็ค่าตั๋วนั่นแหละ ค่าตั๋ว คือค่าจ้าง
เซิร์กตื่นยัง
น่าจะยังครับพี่
โอเค
พี่หลังหนึ่งมันได้อะไร
ตัวหลักตัวหลักไม่ต้องนับแป๊บตัวหลักไม่ต้องนับ
อ๋อตัวหลักไม่ต้องนับโอเคครับ
ตั๋ว4ยา3เศษ2ไฟฟ้า1
พี่ครับพี่
ตั๋ว4เศษ2 limit 3
ชีวิตวัยเด็กเหรอ
ฟ้า1แล้วก็เงินแดง300
ถ้าแบบมีความสุขไหมก็มีความสุขครับมีความสุขในตอนเด็กเราไม่รู้เรื่องไงก็มีความสุขนะ
ไม่รับครับ
ก็มีความสุขกับตรงนั้นที่เราอยู่ก็ถือว่ามีความสุขอ่ะมันก็คือความสุขอะอยู่ที่ไหนเนี่ยเราแบบมีความสุขก็คือเรามีรอยยิ้มแล้วก็คือความสุขนั่นแหละครับ
มันใกล้ชิดกันยังไงนะ
งุนงิดนะพี่เป็นงุนงิดอ่ะ
พี่โอมอย่ามาใกล้ผมนะพี่โอม
มีกี่หลังนับป๊ามีกี่หลังนับ
เหนื่อย เหนื่อย
ป๊านา
ป๊านับ
เจอของนับเบิดไป200หลังหมดไฟกันบ้านเลย
อยู่พี่เศษมันห้าเศษได้หนึ่ง
น่ามันเบื่ออุ้ยโทษ
ใช่ใช่
อันถ้าเราเจอเอซพี่งานบ้านตอนนี้ยังแทงได้อยู่ไหม
ได้อยู่แต่อยากแทงก็แทง
อีกสักครู่ ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
เดี๋ยวผมให้ดู
ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน
ให้ดู
อยู่บน
ให้ดู
พาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
รูป ตอนผมเด็กแล้วกันแป๊บนึง คุณเดี๋ยวดูคุณดูการแต่งตัวผมนะ
ไม่รู้เธอเจออะไรมาบ้างแต่เราจะขอ support เธอไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับคนเก่งแจ็คกี้ 9RO Now
ได้ยินปะฮัลโหล
ได้ยินครับหาก่อน
ไม่มีใคร
หาก่อน
ยิน
ครับ
เสียดายว่ามันแบบ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยดิไอเอ้าจริงเหรอ
ชิน
เสียดายที่มันแบบมันรูปมันลบไปแล้ว
พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
ครับผม
เฮ้ยมันไม่มีรูปเดียว
สวัสดีครับ ทุกคนเราก็อยู่ในเมืองเยอะเหมือนกันด้วยว่ะ
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
พวกใครวะโอ้ยน้องมาแล้วเหรอน้องชายใหญ่
มาแล้วครับพี่เป็นครับเป็นมาแล้ว
ดู
แล้วไอเจไอเจไอเจไอทากะรถมาคืนครับน้อง
พี่ติพี่
อะไรครับ
ดูแบบฮอตจัด ดูเห็นปะ ฮอตไหม ดูการแต่งตัวดู นี่คือผมนะคนที่สองอะ นี่คือผมเองนะ ดูสภาพผมดีตอนเด็กอะ
1 ปีละนะไอหนวดอยู่ไปนานๆ
ว่าครับ
ไอ้เต็กเก็ตไง ไอเนี่ยวินวาไซเนี่ย500,000
ใช่
500,000คืออะไร
ค่าลงไงค่าลงเสื้อ
อย่าต่อยนะมันเจ
แกรวบสองเลยไง
มันฮอตอะครับคนมันฮอตมันทำไงได้อะโทษทีนะ เราเล่นเพื่อนผมครับเพื่อนผม
เฮ้ยเลิกล็อกกันนี้
โตไม่ได้คุยกันเลยครับ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
วันนี้มีการแข่งขันร้องเพลง
ล้มต้องซ้ำ
พี่ติ
เราลูกสี่ใช่ป่ะเราลูกสี่ใช่ป่ะ
ลูกสี่ลูกสี่เขียวเข้มอ่ะ
มีไลเกอร์นะในวงนั้น
ไอเธอ
ที่จะเป็นไง
มีแข่งร้องเพลงวันนี้ได้เงินเยอะนะเว้ยน้องไม่ร้องอ่ะ
แจ็คสวัสดีครับ
นี่ครับ
ไหนพี่มีเขียวสอง
พี่ลูกสี่หรือลูกสองพี่เป็ด
เอ้า
ฮะไอเธอ
สองลูกสี่อะไรพี่เข้มอ่ะเราอยู่สีเข้มนี่
มึงไม่ลง
ไปแล้วเหรอน้องไปแล้วเหรอ
ไม่ลง
เราสีเขียวไปดู
สีเข้ม
ไปดูสอง
ใช่ไหม
เขียวเข้มนี่
ไม่สองก็สี่ไม่แน่ใจ
งั้นสองแหละคนน่ะ
ไม่อันนี้คือเล่นเลยเหรอเลขอะไรอ่ะ
ใช่ป่ะผมเจออะไรเกอร์ป่ะครับผมเจออะไรเกอร์ป่ะ
แล้วก็เราลูกเดียวกันมะ
ใช่ใช่ไลเกอร์ไลเกอร์ เป็นไลเกอร์ปาร์ลี่ แล้วก็เอเลส
โอ้ โอ้เล่นเป็นไหม
ไปเที่ยวลูกสี่มาไปเที่ยวลูกสี่มาเมื่อกี้
กูลืมไปหมดแล้วเนี่ยโอ้
เกิดที่โคราชครับแล้วก็แม่ก็อุ้มมาจากโคราช
พี่ตี
พี่จำได้ไหม
ให้ดู